วันนี้หลักๆนะครับก็ จะมาวิเคราะห์ในในส่วนของสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เซอร์กิตเดบาร์เซโลนากาตาลุญญาในประเทศสเปนนะครับก่อนแข่งสุดสัปดาห์นี้ฮอร์เก้มาตินนำอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับในขณะที่แต้มเต็มมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด แต้ม สปรินต์ สิบสอง เมนกลางปี ยี่สิบห้า นะครับบวกกันเป็น สามสิบเจ็ด มาตินนำอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ช่องว่างตรงนี้นะครับพอหักลบแล้วคือ สิบสาม คะแนน สิบสาม คะแนนตรงนี้สมมุติว่ามาตินเนี่ย เก็บได้ สิบสี่ แต้มนะครับเขาก็จะเป็นแชมป์โลกทันทีแต่ว่าในเรื่องของทฤษฎีตรงนี้มันมัน มันมีค่าแปรผันค่อนข้างสูงเพราะว่ามันต้องเอามาเปรียบเทียบกับคู่แข่งด้วย ทีนี้เงื่อนไขในการที่ฮอร์เก้มาตินจะปิดจ็อบตั้งแต่วันเสาร์ได้เลยก็คือ หนึ่ง มาตินชนะการแข่งขัน เก็บแต้มมากกว่าเปโก้เมนายาสองแต้มในวันเสาร์นะครับเขาจะเป็นแชมป์โลกทันที ถ้ามาตินชนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วนะครับจะเป็นแชมป์โลกทันทีในวันเสาร์ หรือ ถ้ามาตินจบอันดับสองและเปโก้เปโก้ไม่ชนะแข่งขันก็คือจบอันดับสามหรือว่ารองลงไป นะครับ มาตินก็จะเป็นแชมป์โลก ส่วนอันดับที่เหลืออยู่เนี่ยคะแนนมันห่างกันแบบหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับจากอันดับที่สามลงไปถึงเก้า ดังนั้นเนี่ยก็ลุ้นกันตรงนี้ว่ามาตินจะชนะหรือไม่ หรือมาตินจบอันดับสองและเปโก้จบหลังเขาเขาก็จะเป็นแชมป์โลกทันทีนั่นคือเงื่อนไขในวันเสาร์แบบง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดู ทีนี้มาวิเคราะห์เงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ที่เซอร์กิตเดบาร์เซโลนากาตาลุญญาครับ ที่นี่ครับใช้แข่งขัน เป็นครั้งที่สองของปีนี้นะครับเพราะว่าในช่วงต้นปีจัดการแข่งขันมาแล้ว การที่มาจัดกันที่นี่นะครับก็เนื่องจากว่าที่ เซอร์กิตริคาร์โดตอโม โดนภัยพิบัติหนักเลยนะครับบาเลนเซียโดยรอบเนี่ยก็ได้รับความเสียหายหนักโดยเฉพาะสภาพจิตใจของผู้คน เสียชีวิตสองร้อยกว่าผู้คนไร้บ้านกว่าหมื่นครัวเรือน เมืองเสียหาย ยับเยิน การจะไปแข่งท่ามกลางซากปรักหักพังแบบนั้นนักแข่งก็ค้านสุดชีวิต นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมาแข่งขันกันที่นี่ที่บาร์เซโลนา แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งครับเป็น charity การกุศล เพื่อมอบให้กับบาเลนเซียนะครับดังนั้นสุดสัปดาห์นี้เราจะเห็นแฮชแท็กว่า Racing for Valencia ทีนี้ไปดูครับว่า ในการแข่งขันที่ บาร์เซโลนาครั้งแรกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ นี่คือรายละเอียดในส่วนของสนามนะครับสนามนี้ยาว สี่จุดหกห้า นะครับวิ่งตามเข็มนาฬิกา เป็นสนามที่ มีลักษณะ character ที่โหดมากๆคุณผู้ชม ขึ้นลงหลายจุดนะครับแล้วก็เป็นลักษณะแบบ flow state ค่อนข้างเยอะมีจุดเบรกหนักๆจริงๆก็คือโค้งหนึ่ง รับความเร็วสูงสุดนะครับแล้วก็ สนามนี้ เขาเรียกกันว่า Low Grip ก็คือสนามที่มีการยึดเกาะน้อยที่สุด นะครับแทบจะน้อยที่สุดในบรรดาสนามแข่งของ MotoGP เลยก็ว่าได้ มี สิบสี่ โค้งครับ top speed ที่นี่ที่ทำไว้เนี่ยก็คือ สามร้อยห้าสิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำไว้โดย Aleix Espargaro ในปี สองพันยี่สิบสาม รถแข่ง Aprilia ครับ ในขณะที่ All Time Lap Record ก็เป็นของ Aleix ครับ นาที สามสิบแปดจุดห้าหกสอง ทำไว้ในช่วง ต้นปีแล้วครับ เดือนพฤษภาคมที่แข่งกันครั้งแรกที่นี่ Best Race Lap ยังคงเป็นของโยฮันซาโก้ครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ครับ รายละเอียดของสนาม Long Lap Penalty อยู่บริเวณโค้งหนึ่งต่อสองครับคุณผู้ชม Top Speed หรือว่า Speed Trap อยู่ก่อนถึงโค้งหนึ่งในจุดเบรกนะครับ จุดที่ยกคันเร่งเนี่ยครับ มีโค้งขวา แปด โค้งนะครับ แล้วก็โค้งซ้าย หก โค้ง นี่ครับ บริเวณที่เป็นโค้งซ้าย โค้งซ้ายมีจุดไหนบ้างนะครับ ก็โค้งสองครับ แล้วก็ไล่จากโค้งห้า หก เจ็ด จุดที่เป็นจุดเด่นของมาร์คมาเกสตรงนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็นู่นแหละครับ โค้ง สิบ สิบเอ็ด ที่เป็นส่วนท้าย ส่วนนี้เป็นโค้งขวาครับ โค้งขวาของสนามนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทำให้ยางที่มิชลินป้อนให้มาเนี่ย ในสุดสัปดาห์นี้มีความเปลี่ยนไป เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง นี่เป็น sector หนึ่งของสนามครับ สำหรับบาร์เซโลนา ทางตรงมายาวๆครับ มาเบรกหนักๆปุ๊บ แล้วก็ turn ขวาต่อซ้ายครับ เป็น chicane หลังจากนั้นครับ sector ที่สองครับ ขวากว้างๆ จากนั้นก็เป็นช่วงขาลงเขานะครับ ขาลงเขาเนี่ยตั้งแต่โค้งห้านะครับ ขึ้นมาสูงสี่สูงมานะครับ แล้วก็สูงจุดตรงโค้งห้าแล้วก็ไหลลงครับ ลงเนินไปสูงนะ ผมเคยไปเดินสนามนี้และปั่นจักรยานปล่อยไหลนี่แบบ เร็วเลยทีเดียวครับ ต้องต้องแตะเบรกไว้ตลอด จุดนี้น่ากลัวครับ ถือว่าเป็นจุดที่ นักแข่งต้องใช้ความเร็วที่ดีมากๆ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าโค้งห้าเนี่ยมันเป็นโค้ง low speed ที่นักแข่งเนี่ยแบนโค้งได้โหดมากๆ ลักษณะที่มาที่ภาพที่เราเคยเห็นที่ผ่านมานะครับ ก็ก็คือการโหนรถ ที่แบบหัวไหล่ไปถูกับผิว track ถูขอบ curb ของฮอเก้มาติน แล้วก็ฟาบิโอกาตาโร่ครับ นั่นคือสไตล์ที่เราจะได้เห็นในสนามนี้ ส่วน sector สามครับ ก็จะมาตรงนี้นะครับ มาเบรกที่โค้งเจ็ด ต่อแปดนะครับ ก็จะค่อยๆไต่ขึ้นเนินไปครับ เดินคันเร่งขึ้นไป แล้วก็ลงไปอีกทีนึงที่ โค้งสิบนะครับ จุดนั้นเป็นหนึ่งจุดหนึ่งที่ต้องใช้เบรกหนัก นักแข่งทะลุออกไปหลายคนนะครับ แล้วก็การหลุด track limit ในสนามนี้ จุดที่เขามองว่าเป็นจุดสำคัญนะครับ ตั้งแต่โค้ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย คือในฤดูกาลนี้ครับ การหลุด chicane หรือว่า shortcut ออกไป โดน long lap penalty กันแทบทุกกรณี ดังนั้นจุดนี้ยากครับ ถ้ามาเร็วเกินนะครับ มันเป็นจุดแซง แต่ถ้ามาเร็วเกินคุณอาจทะลุได้นี่ครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เป็นจุดที่ใช้ยางขวาหนักมาก จุดที่เบรกหนักที่สุดครับคุณผู้ชมก็คือโค้งหนึ่ง มีโค้งสี่ด้วยครับ รวมไปถึงโค้งสิบ หนึ่งกับสิบอะครับสำคัญเรื่องการเบรกมากๆ ยางที่ใช้หนักที่สุดก็คือโค้งสามกับโค้งสิบสี่ นะครับ แล้วก็สุดสัปดาห์นี้เนี่ย มิชลินนะครับก็จะมีการป้อนยางเข้ามาให้พิเศษ จากเดิมปกตินะครับในการแข่งขันครั้งแรกที่บาร์เซโลนาเนี่ยมียางให้เลือกห้า ห้าแบบ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยอากาศร้อนนะครับ ยางหน้าสาม compound hard medium soft นะครับ ยางหลัง ยางหลังที่ให้มาก็คือ soft กับ medium ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ แต่พอเข้าสู่ การแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับ อากาศเย็น อากาศมันเย็นเป็นพิเศษนะครับ ทางมิชลินเองก็เพิ่มเนื้อ compound มานะครับ เป็น soft ที่เป็นเนื้อ soft พิเศษเข้ามาอีก ในยางหลังนะครับ แล้วก็ยางหลังสามตัวเป็นยางแบบ asymmetric ยางหน้าครับ ยางหน้าจากเดิมเนี่ยมี hard medium soft ใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าสนามแรก ที่แข่งที่นี่นะครับ ยาง hard เนี่ยไม่ได้ใช้เลย มิชลินก็เลยถอดเนื้อยาง hard ออก ในส่วนของยางหน้านะครับ ก็เลยให้ยางในส่วนของเนื้อ compound ที่เป็น soft กับ medium มา แต่ว่าเป็น soft medium ที่เป็น asymmetric มาสอง choice นะครับ แล้วก็เป็น symmetric ก็คือยางแก้มขวาซ้ายเนี่ยเท่ากันสอง choice ก็จะเป็นสี่ choice ในยางหน้าสาม choice ในยางหลังมีเจ็ด choice นะครับ นี่เป็นจังหวะการล้มของเปโก้บัญญาย่าในรอบ sprint ครับคุณผู้ชม เป็นข้อผิดพลาดที่เห็นบ่อยครั้งกับการแข่งขันในวันเสาร์ของแชมป์โลกสองสมัยคนปัจจุบัน ฟรานเชสโกบัญญาย่าครับ นี่ครับ จังหวะที่ล้มแล้วก็ถลายไป ล้มค่อนข้างแรงครับ มาดู grid start หน่อย ในช่วงการแข่งขันครั้งแรกนะครับ ก็จะมีอเลส เอสปาการโรเป็นเจ้าของ pole นะครับ เปโก้ grid ที่สองครับ ราอู grid ที่สาม ในแถวที่สองมีแบรดบินเดอร์ครับ เปโดคอสตา แล้วก็ตัวของฟาโบดิจิอานันโตนิโอครับ ฮอเก้มาตินได้ออกสตาร์ทใน grid ที่เจ็ด ก็มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ grid ที่แปดเป็นของอเล็กซ์วิน grid ที่เก้าก็คือแจ็คมิลเลอร์นะครับ grid ที่สิบเป็นของฟังโกมาเนลลี่นะครับ สิบเอ็ด เอเนบาซินินี่ สิบสอง เป็นมาริกเบียเลสครับ Grid สิบสาม อเล็กมาเกส สิบสี่ มาร์คมาเกสครับสองพี่น้องจากเกรซินี่ สิบห้า เป็นมิเกลโอลิเวราสนามนี้ได้รับข่าวดีครับมิเกลโอลิเวราจะ comeback สู่ ทีม Trackhouse อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมาส่งท้ายให้กับทีมนะครับแล้วก็มาเรียกความฟิตก่อนทดสอบรถให้กับยามาฮ่าในวันอังคารด้วย สิบหก มาโกเบเซคีสิบเจ็ด ฟาบิโอกาตราโร สิบแปด เป็นโยฮันซาโกครับ แล้วก็เนี่ยครับก็จะมีออกุโซเฟรนเดสทากะนาคากามิโจอันเมีย และกลุ่มหลังมีมารินีแล้วก็ตัวของแบรโดครับแบรโดลง wild card แล้วก็มีข่าวว่าทำเรื่องขอลง wild card ในสนามสุดท้าย ในสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ เกม race นี้เนี่ย ก็ คนที่ทำผลงานน่าประทับใจในส่วนตัวของผมนะก็คือคนนี้แหละเปโดรคอสตาผลงานดีมาก ไล่บุกด้วยความมั่นใจแต่สุดท้ายพลาดล้มครับ คือ จังหวะที่ล้มเนี่ยมันก็เกิน limit ไปหน่อยนะครับก็ไถล้มไปนะครับ grip หน้ากับ grip หลังมันไม่จับครับ นี่คือจังหวะไล่ล่าของมาตินกับเปโก้บานาย่าครับ มาร์คมาเกส ช่วงหลังครับ เขาใส่ยางหน้า medium ยางหลัง soft นะไล่บวกแล้วก็กดดันคู่แข่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มาแซงอเลชเอสปาการโรได้ในช่วงท้ายนะครับซึ่งมาร์คมาเกสก็ออกมาขอโทษอเลชครับบอกว่าขอโทษอเลชด้วยที่ไม่สามารถส่งท้ายบาร์เซโลนาก่อนจะ retire ได้ บนโพเดียมนะครับเพราะมาร์คได้ขึ้นโพเดียมในอันดับที่สาม นี่ครับอันดับบนโพเดียมครับเปโก้บานาย่ากลับมาได้เสมอเมื่อมีปัญหาในวันเสาร์วันอาทิตย์กลับมาเป็นผู้ชนะ อันดับสองเป็นมาตินนะครับอันดับที่สามก็คือตัวของมาร์คมาเกส สุดสัปดาห์นี้สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปครับคุณผู้ชมปัจจัยสำคัญเลยคือเรื่องของสภาพอากาศที่มันเย็น track เย็น วิธีการขี่วิธีการจัดการกับอุณหภูมิยางก็จะเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นการที่มิชลินนะครับให้ยางที่เป็นเนื้อ soft พิเศษมาที่ยางหลัง สำคัญนะครับสำคัญมากๆนะครับก็น่าจะช่วยให้นักแข่งมีตัวเลือกยางมากขึ้น ส่วนนี้ครับ ผลการแข่งขันใน ครั้งแรกที่แข่งที่บาร์เซโลนาในช่วงต้นปีนะครับเปโก้ชนะมาตินดับสองมาร์คไล่บูละห่ำขึ้นมา จบอันดับที่สาม อันดับสี่อเลชเอสปาการโรนะครับอันดับห้าก็คือฟาโบดิจิอานันโตนิโออเลชเนี่ยชนะในรอบ sprint เมื่อวันเสาร์นะครับแต่พอในการแข่งขันรอบ main กลางปีรถอาปิเลียก็ยังมีปัญหาอยู่หลักๆก็เป็นเรื่องของความร้อนนะครับ สนามที่แล้วที่มาเลเซียอเลชมือพองคุณผู้ชม ความร้อนมันทะลุ มันทะลุมาถึงแฮนด์นะครับแล้วก็ทะลุไปที่ถุงมืออเลชบอกว่าไม่สามารถขี่ได้เต็มประสิทธิภาพเลย อันดับหก เป็นราอูนะครับอันดับเจ็ดอเล็กมาเกสแปดแบรดบินเดอร์เก้าฟาบิโอกวาตาโรแล้วก็อันดับที่สิบเป็นมิเกลลิรา เนี่ยครับไล่ลงไปมีเบสเซคีครับบิยันเลสอคอสตาจบสิบสามนะครับอคอสตาล้มแล้วก็เอารถลุกขึ้นมาลุยต่อได้ ในวันเสาร์อคอสตาได้ขึ้นโพเดียม sprint นะครับ สิบสี่เป็นทากะนากากามิสิบห้าโจอันเมียมีแต้มนะสนามนี้ บรรดารถแข่ง Honda ก็จะมีเนี่ยครับซาโก้สิบหก สิบเจ็ดเป็นมารินีนะครับสิบแปด บาสเตนินี แล้วก็ที่ crash out ออกไปนะครับก็จะมีเอ่อฟรังโกมอมเรลลี่ออกุโซเฟรนเดสแล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะครับนี่คือผลการแข่งขันครั้งแรกมันก็มันก็บ่งบอกได้หลายอย่างพอสมควรนะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันเป็นมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนอากาศมันเย็น นี่แหละครับ เราก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครจะเร็วที่สุดแล้วก็มีความคงที่ที่สุดกับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ เดี๋ยวรอดูนะครับตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยสำคัญมากๆว่าใครจะทำได้ดีที่สุดเพราะว่าวันเสาร์มันจะเป็นตัวชี้วัดแชมป์โลกเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพามาดูคะแนนสะสมหน่อยครับล่าสุดตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นฮอเก้มาตินนะครับมีสี่ร้อยแปดสิบห้าคะแนนนำเปกโก้อยู่ ยี่สิบสี่คะแนน ก็อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าคะแนนที่ห่างยี่สิบสี่แต้มเนี่ยมันมันจ่อจริงๆนะครับจ่อจะเป็นแชมป์โลกของมาตินจริงๆ คือมาตินไม่ต้องคิดอะไรมากคุณผู้ชม ถ้าเขาจบ top five ทั้งสองวัน นะครับหรือว่าวันเสาร์ล้มแล้วก็วันอาทิตย์จบอยู่ในอันดับที่สามอ่ะ ก็จะเป็นแชมป์โลกเหมือนกัน นะครับดังนั้นเนี่ยมาตินเอง ถ้าเขาไม่ไม่ได้ไปแบบ ไปตื่นเต้นนะครับไปเต้นตามการเล่น การเล่นสงคราม ด้านจิตวิทยาของเปโก้ปานายาฮอเก้มาตินยังไงก็แชมป์โลก อันนี้คือในมุมผมแล้วก็วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าจริงๆนะครับนอกเสียจากว่าดวงซวยจริงๆอ่ะ ดวงซวยล้มเองกับโดนใคร เป็นต้นเหตุให้ล้ม ทั้งในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มาตินนั้น ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์โลกได้นะครับ นี่คือเงื่อนไขนะครับแล้วก็ อันดับที่มีลุ้นในส่วนของคะแนนสะสมนะครับ มาร์คมาเกสกับบาสเตนินี่ตอนนี้คะแนนห่างกันแค่แต้มเดียว ลุ้นอันดับที่สามของโลก ตรงนี้มาลุ้นกันดูครับมาร์คใน จี พี ยี่สิบสาม แล้วก็บาสเตนินี่ใน จี พี ยี่สิบสี่ ใครจะได้ตำแหน่งที่สามของโลกไปครองนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ส่วนนี้เป็นตารางแข่งนะครับเดี๋ยวมาดูตารางแข่งกันหน่อยหนึ่ง สุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะเริ่มต้นกันตั้งแต่วัน ศุกร์นี่ครับ วันศุกร์ก็จะเริ่มซ้อมนะครับของ โมโต ทรี บ่ายสาม โมโต ทู บ่ายสามโมงห้าสิบนาที MotoGP ซ้อม free practice ที่หนึ่งครับ สี่โมงสี่สิบห้า หลังจากนั้นพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อกันในช่วงค่ำ โมโต ทรี ซ้อมครั้งที่หนึ่งแบบเป็นทางการนะครับ ที่เอาไปทำ combine session ก็จะเริ่มต้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที โมโต ทู ครับรอบ practice หนึ่ง ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีแล้วก็ปิดท้ายวันแรกรอบ พี อาร์ ของ MotoGP หกสิบ นาทีนะครับ สามทุ่มตรง ในวันเสาร์ครับคุณผู้ชมจะเริ่มต้นตั้งแต่บ่ายสองสี่สิบกับ Practice สอง โมโต ทรี นะครับต่อด้วย โมโต ทู ครับ สิบห้าจุดสองห้า MotoGP Free Practice ที่สองนะครับซ้อมอิสระ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็เข้าสู่การ qualify ครับรอบ คิว หนึ่ง ของ MotoGP เนี่ย สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ คิว สอง เนี่ย สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า จากนั้นครับ พักกันอยู่ราวๆชั่วโมงเศษๆนะครับก็จะไปแข่งขันรอบ qualify ของ โมโต ทรี สิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ย สิบเก้าจุดหนึ่งห้า จากนั้นครับ โมโต ทู ครับ คิว หนึ่ง สิบเก้าจุดสี่ห้า ครับ คิว สอง ยี่สิบจุดหนึ่งห้า แล้วก็ในส่วนของการแข่งขันรอบ sprint ครับคุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ สามทุ่มตรง ในวันเสาร์นะครับแข่งกัน สิบสอง รอบสนามในวันเสาร์เนี่ยเอ่อก็เอาจริงๆแล้วสปอร์ตทีวีถ่ายทอดตลอดทุกช่วงอยู่แล้วนะครับส่วน พี พี ที วี จะมีการถ่ายทอดการแข่งขันตั้งแต่เวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นาทีหรือว่า สองทุ่มสิบห้า ประมาณนี้ในวันเสาร์นะครับอาจจะได้ดูการ qualify ในรุ่น โมโต ทู นะครับแต่ว่าแน่นอนครับ confirm ว่ารุ่น MotoGP ในรอบ sprint เนี่ยถ่ายทอดสดให้ชมแน่นอนในวันเสาร์ ทีนี้มาดูในวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ก็จะมี warm up นะครับของ MotoGP สิบห้าสี่สิบ นะครับแล้วก็ สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็น Rider Fan Parade จากนั้นครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าโมงเย็นแข่ง โมโต ทรี สิบแปด รอบสนาม โมโต ทู สิบแปดจุดหนึ่งห้า ครับส่งท้ายกับก้องสมเกียรติจันทรา แข่ง ยี่สิบเอ็ด รอบนะครับแล้วก็ MotoGP ยี่สิบ รอบสนามอ่ะยี่สิบสี่ รอบสนามนะครับในเวลา สองทุ่มตรงวันอาทิตย์นะครับ ก็ต้องมาลุ้นว่าฮอเก้มาตินจะสามารถปิดจ็อบเป็นแชมป์โลกได้ตั้งแต่วันเสาร์หรือไม่ลุ้นกันตั้งแต่ตรงนั้นเลยคุณผู้ชม นะครับนั่นก็เป็นพรีวิวของ MotoGP ครับ มาเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กับทุกคนหน่อย